สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Airwavy Official โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปข่าวลือนะฮะก่อนเปิดตัวก่อนงานเปิดตัวนะฮะ WWDC 2020 นะครับที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมเที่ยงคืนนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะฮะท่านผู้ชมก็ลองติดตามกันได้ใครที่ไม่อยากอดหลับอดนอนก็ดูกันได้นะครับไม่มีอะไรดูก็ ดูกันได้นะฮะถ้าเบื่อนะ โอเคก็อย่าพูดมากนะฮะเราก็เดี๋ยวเข้าเนื้อหาเลยอ๋ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างหน้าจอดีให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม Airwavy Official ตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด sub แล้วนะครับที่ดูล่าสุดนะก็ขอบคุณกันมากนะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะฮะสรุปข่าวลือนะฮะเป็นมีหัวข้อคือ iOS 14 นะฮะแล้วก็ Mac นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ Mac ที่ใช้ชิปของ A Series A Series คืออะไรก็คือ เอ สาม เอ สี่ Bionic อะไรพวกนี้แหละนะฮะที่อยู่ใน iPhone iPad นะครับท่านผู้ชมก็เรามาดูข่าวลือกันเลยนะครับ คุณสมบัติเราเริ่มที่ iOS 14 ก่อนนะฮะ คุณสมบัติของ iOS 14 นะฮะสามารถเปลี่ยนการสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าแอปเริ่มต้นได้นะฮะ iOS เวอร์ชันที่ผ่านมานะครับแอปจาก Apple เนี่ยก็คือจาก App Store เนี่ยนะฮะจะถูกกำหนดไว้ว่าเป็นแอปเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์อีเมลแอปนะฮะเบราว์เซอร์ก็อย่างเช่นอ่า Safari เป็นแอปเริ่มต้นนะฮะท่านผู้ชมอ่าอีเมลก็เป็น Mail นะฮะแอป Mail ของแอปจาก Apple นะฮะ แอปเพลงและแอปอื่นๆนะครับไม่สามารถตั้งค่าให้เป็นแอปจากผู้พัฒนารายอื่นเป็นแอปเริ่มต้นได้แต่บน iOS 14 คาดว่าผู้ใช้สามารถเปลี่ยนนะฮะหรือหรือว่าสามารถเลือกตั้งค่าแอปเริ่มต้นได้นะครับอื่นๆแทนแอปจาก Apple นะฮะเป็นแอปเริ่มต้นได้แล้วนะฮะอย่างเช่นเบราว์เซอร์แทนที่จะเป็น Safari ก็เป็น Chrome ได้เป็น Edge ได้นะฮะประมาณนี้นะฮะเสถียรมากขึ้นอุ้ยเสถียรมากขึ้นบั๊กน้อยลงนะฮะ iOS สิบสาม ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่มีบั๊กและข้อผิดพลาดมากที่สุดเวอร์ชันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะนับตั้งแต่ที่ Apple ปล่อยอัปเดต iOS สิบสาม ตัวเต็มออกมาก็มีอัปเดตย่อยๆนะฮะอย่างเช่น สิบสามจุดสี่ นู่นจุดนี่ สิบจุดห้า จุดหกจุดเจ็ด จุดนู่นจุดนี่เยอะแยะนะฮะเรามีอัปเดตย่อยๆมานะฮะมาแก้ข้อผิดพลาดหรือว่าบั๊กอย่างต่อเนื่องนะฮะทำให้เชื่อว่า iOS 14 อาจจะมีปัญหาดังกล่าวเนี่ยน้อยลงนะฮะแล้วช่องโหว่ด้วยนะครับโอเคเปิดตัวแอปใหม่นะครับ Fitness เทรนด์ของ Apple ในปีนี้นะครับจะเน้นด้านสุขภาพและการออกกำลังกายมากขึ้นนะฮะจริงอยู่ที่ Apple มีแอป Health อยู่แล้วเออใช่แอป Health นะฮะแต่แอปนี้บันทึกแค่ด้านข้อข้อมูลด้านสุขภาพเท่านั้นนะฮะทำให้คาดว่า iOS 14 จะเปิดตัวแอปใหม่ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการออกกำลังกายโดยตรงนะฮะในชื่อแอป Fitness ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับแอป Fitbit Charge นะฮะที่จะทำให้คำแนะนำด้านการออกกำลังกายนั่นเองนะฮะเพิ่มแหล่งดาวน์โหลด Wallpaper นี้ครับท่านผู้ชมมาแล้ว มีข่าวลือนะฮะว่า Apple จะมีการปรับปรุงหมวดหมู่ของ Wallpaper บน iOS สิบสี่ ด้วยการสนับสนุนแอป Wallpaper จากผู้พัฒนารายอื่นนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีแบบยังไงอะ Dynamic Wallpaper ที่ใครมี iPhone นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ติดตั้ง iOS สิบสาม ขึ้นไปก็จะมี Dynamic Wallpaper นะฮะท่านผู้ชมที่มันปรับตามเวลาได้หรือว่า หรือว่าสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น Dark Mode เนี่ยภาพ Wallpaper ก็จะเปลี่ยนเป็น ธีมดำไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมีแบบยังไงมาจากผู้พัฒนารายอื่นนะฮะที่ทำ Dark Mode มาอะไรประมาณนั้นเราก็สามารถเลือกได้หลากหลายมากขึ้นนะครับจาก external นั่นเองนะฮะ ทำให้เราเนี่ยผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น นอกจากนี้อาจจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Collection นะฮะที่ให้ผู้ ที่ผู้ใช้สามารถบันทึกหรือสะสม wallpaper ที่ชื่นชอบได้อีกด้วยนะครับนี่นะฮะก่อนหน้านั้นมีข่าวลือว่า iOS สิบสี่ จะทำให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยน wallpaper บน CarPlay ได้เช่นกัน เพิ่ม widget ในหน้า Home Screen ได้อ่าเหมือน Android เลยนะฮะ ได้มีการพบชุดรหัส iOS สิบสี่ ที่ว่าด้วยเรื่องของการสนับสนุนเพิ่ม widget ในหน้า Home Screen นะครับ หมายความว่า ในหน้า Home Screen นะครับท่านผู้ชมอ่า จะมีทั้งไอคอนแล้วก็แอปต่างๆ blah ๆนะฮะ และ widget ด้วยที่จะใช้ใช้ ที่ผู้ใช้สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้อิสระนะฮะทั้งนี้ยังไม่ได้ยืนยันว่า Apple จะเปิดตัวฟีเจอร์ดังกล่าวบน iOS สิบสี่ หรือไม่นะครับ คืนนี้รอดูกัน เรียงไอคอนแอปแบบ list นะฮะ อ่า เรียงไอคอนแบบ list คืออะไรหรอ ปกติแล้วแอปบน iPhone นะครับ จะมีการจัดเรียงแบบตาราง แต่บน iOS สิบสี่ นะครับท่านผู้ชม iOS สิบสี่ อาจจะมีตัวเลือกแบบใหม่เพิ่มเข้ามานะฮะ นั่นก็คือการจัดเรียงแบบรายการนะครับท่านผู้ชมใครเคย jailbreak เครื่องนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ใช้ tweak อะไรชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ที่มันเป็นแบบแอปเรียงเรียงกันนะครับท่านผู้ชม อ่า นะฮะ ใครเคยใช้ก็คอมเมนต์มาด้วยว่าลักษณะหน้าตาเป็นไงใช้ง่ายหรือไม่นะฮะ <laughs> นะครับท่านผู้ชม จัดเรียงรายการหรือ list นะฮะ และสามารถ sort แอปได้ เช่นการเลือกแอปที่การที่แจ้งเตือนแอปที่เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อเร็วๆนี้ และอื่นๆ และสามารถใช้ฟีเจอร์ Siri Smart นะฮะได้ในการเลือกแอปให้อัตโนมัติได้อีกด้วย ทดลองใช้แอปก่อนได้ยังโดยยังไม่ต้องดาวน์โหลดนะฮะท่านผู้ชม บน Play Store มีออปชัน Instant App ที่ให้ผู้ใช้สามารถทดลองใช้งานแอปนั้นได้ก่อนว่าจะตัดสินใจดาวน์โหลด ซึ่งบน iOS สิบสี่ ก็จะคาดว่าจะเปิดตัวฟีเจอร์ที่คล้ายๆกันในชื่อ Clips ปรับปรุงแอป Find My นะฮะสำหรับแอป Find My เนี่ย เปิดตัวครั้งแรกบน iOS สิบสาม และคาดว่าจะมีการปรับปรุงและเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ใน iOS สิบสี่ โดยการโดยจะมีการแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีบุคคลมายัง ยังมาไม่ถึงสถานที่ที่กำหนดไว้ ตามเวลานัดหมาย ปรับปรุงแอป Podcast ยังคงเป็นแอปที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องสำหรับพอดแคสต์ที่คาดว่าจะมีการปรับปรุงและเปิดโฉมหน้าใหม่ นะฮะบน iOS สิบสี่ กับฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า For You ซึ่งเป็น section ที่แนะนำคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ นอกเหนือจากฟีเจอร์ข้างต้นแล้วยังคาดว่า iOS สิบสี่ มาจะมาพร้อมกับ ฟีเจอร์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแปลภาษาอัตโนมัติบน Safari เหมือน Chrome นะฮะเหมือน Google Chrome เลยนะฮะและรองรับใช้รองรับการใช้งาน Apple Pencil อย่างเป็นเต็มรูปแบบเลยนะฮะท่านผู้ชมบนเว็บไซต์ด้วย แล้วก็ฟีเจอร์ฟีเจอร์ด้าน ฟีเจอร์ด้าน เอ อาร์ ต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เอ อาร์ เนี่ย Apple เขาก็ลงทุนกับ เอ อาร์ มากนะครับ อย่าง iPad Pro เนี่ยยังมี LiDAR Scanner มาเนะท่านผู้ชมสำหรับการรองรับเวอร์ชันนะครับ หรือว่ารองรับเครื่องที่สามารถติดตั้ง iOS สิบสี่ ได้นะครับ คาดกันว่าสำหรับ iPhone นั้นอ่ะ iOS สิบสี่ จะรองรับการใช้งานตั้งแต่ iPhone หก เอส ขึ้นไป นั่นหมายความว่าตั้งแต่ iPhone หก เอส ขึ้นไปจะรองรับการใช้งาน iOS สิบสี่ นะฮะ ทั้งหมดนะ ก็คือขึ้นไปทั้งหมดเลย iPhone เจ็ด iPhone หก iPhone เจ็ด iPhone แปด ถึง iPhone รุ่นใหม่เลยอะเอาง่ายนะฮะท่านผู้ชม ปี iPhone ที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ขึ้นไป ถึงปี สองพันยี่สิบ เลยนะฮะ เอส อี น่าใช้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เอส อี รุ่นที่หนึ่งนะ ส่วน iPad นะครับจะรองรับตั้งแต่ iPad mini สี่ ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมก็คือ iPad ที่รองรับตั้ง iPad ที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับประมาณนั้นแหละนะ iPad สี่ iPad สี่ iPad สอง เอ้ย iPad สอง ไม่ใช่ iPad Air สอง อะไรประมาณนั้นจะน่าจะรองรับนะครับท่านผู้ชม ส่วน iPod นะครับจะรองรับตั้งแต่ iPod Touch รุ่นที่ เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชม ต่อไปครับเราไปเข้าหัวข้อที่ สอง กันเลย MacBook ที่ใช้ ซี พี ยู A Series Apple กำลังพัฒนา Mac รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป Apple เอ สิบสี่ ตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPhone สิบสอง และมีสัญญาณนาฬิกานะฮะนะท่านผู้ชมก็คือ Overclock อะไรประมาณนั้นนะครับ กับประสิทธิภาพที่สูงกว่า iPhone และ iPad เสียอีกนะฮะ ถ้าหาก Apple จะใช้ชิป เอ สิบสี่ บนโน้ตบุ๊กแทน Intel นะฮะ แน่นอนว่าหวยงวดนี้ย่อมตกกับ ที เอส เอ็ม ซี ผู้ผลิตชิปเพียงผู้เดียวของ Apple โดยคาดว่าชิปดังกล่าวน่าจะใช้กระบวนการผลิตขนาด ห้า นาโนเมตร ที่จะเริ่มผลิตจริงครึ่งหลังของปีนี้นะฮะ ประโยชน์ของการหลอมรวมชิปประมวลผลของ Mac iPhone และ iPad ให้กลายเป็นชิปเดียวกันนั่นก็คือ การที่แอปทั้งหมดจะทำงานข้ามกันได้ไม่จำกัดหรือแบ่งแยก iOS App Store นะฮะ โดย App Store ของ Mac นะฮะ มันจะชื่อว่า Mac App Store และจะทำงานต่างกับเจ้าตัว iPhone iPad อย่างสิ้นเชิงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ iPhone กับ iPad ก็เป็นตระกูลเดียวกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็คือเป็นระบบการทำงานคล้ายๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โดยแอปเดียวกันได้อะไรประมาณนั้นนะแชร์ไฟล์อะไรกันได้นะฮะ ส่วน Mac เขาก็ยังตีห่างนิดนึงนะ เพราะว่าแอปยังใช้กันไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อ่า นะฮะ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ เที่ยงคืนนี้นะฮะ และยังลดการพึ่ง พึ่งพิงบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Intel ได้อีกด้วย แน่นอนว่าหลังจากข่าวนี้ไปหุ้นของ Intel ก็จะตกลง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทันที สวนทางกับตลาดที่มีมูลค่าขยับขึ้น แม้ว่า Apple A Series บน iPhone และ iPad จะมีหน่วยประมวลผล สี่ คอร์ แต่คาดว่าชิปตัวแรกที่นำจะใช้กับ Mac ก็อาจจะมีทั้งหมด แปด คอร์ด้วยกัน โดย โดยจะเป็นนะครับท่านผู้ชม โดยจะเป็น สี่ คอแรง Codename Firestorm และ สี่ คอประมวลผลงานผลงานง่ายๆที่ไม่ต้องการพลังพลังงานประมวลผลมาก Codename Ice Storm และมีแผนจะพัฒนาชิปที่มากกว่า สิบสอง คอในอนาคตอีกด้วย นะฮะท่านผู้ชม โครงการคารามาตานั้นถูกพัฒนามาอย่างยาวนานในอย่างในปี สองพันสิบแปด นะฮะ ที่วิศวกรภายในของ Apple ได้ทดลองสร้างชิปเพื่อใช้กับ Mac โดยใช้โครงสร้างมาจาก Apple เอ สิบสอง เอ็กซ์ นะฮะท่านผู้ชม มาทดสอบภายในจึงเป็นที่มาของแผนพัฒนาชิปเซ็ตที่จะมาแทนที่ Intel ในที่สุด ถือว่าเป็นแผนพัฒนาฮาร์ดแวร์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ Apple เคยทำมาเลยทีเดียว จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวกันด้วยนะฮะ โอเค ก็นะฮะ ก็ไม่รู้จะเป็นตามข่าวลือหรือเปล่านะครับ ก็ นะฮะ เราติดตามกันเลยนะครับ เที่ยงคืนนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ การ live stream นะฮะเราไม่สามารถไปที่งานไลฟ์สดของเขาได้อยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชม เราก็ต้องดูไลฟ์สดจากทางบ้านนะครับ อย่างเช่นนะครับ ไปที่แอป Developer นะฮะ แอป Developer เป็นแอปที่แนะนำนะฮะฟีเจอร์นะฮะ ไม่ใช่ฟีเจอร์ เป็นแอปที่เอาไว้ดูแบบยังไงอะ เวลาโหลดมานะครับท่านผู้ชมก็จะขึ้นว่า Discover เลย แล้วเราก็คลิกไปที่อ่า Apple WWDC สองพันยี่สิบ นะฮะ เราก็ดูได้นะครับ มี Keynote มีอะไรเป๊ะๆนะฮะ หรือว่าดูทาง apple dot com นะฮะ ก็ได้ หรือว่าจะดูทาง YouTube นะฮะ YouTube Apple เขาจะมี live stream เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดทุกอย่างหน้าจอดีและกับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ